สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการแยกห้องนะครับ กรณีที่เราทำแบบทดสอบนะครับด้วย Google Form นะครับ ก็จะมีนักเรียนหลาย ๆ ห้องนะครับ เข้ามาใช้แบบทดสอบเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะแยกห้องอย่างไรนะครับ เวลาห้อง 1 สอบก็ให้ไปอยู่ชีตห้อง 1 ห้อง 2 สอบก็ไปอยู่ห้อง 2 ห้อง 3 สอบก็ไปอยู่ห้อง 3 อย่างเงี้ยนะครับ หรือเราจะไปประยุกต์นะครับ ในแบบอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ข้อสอบนะครับ เพื่อจะแยกชีตไปตามสิ่งที่เราต้องการนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาสร้างฟอร์มตัวอย่างขึ้นมาเลยสักหนึ่งฟอร์มนะครับ คลิก Google Form ขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับสมมติว่าผมจะตั้งชื่อเป็นนะครับ ฟอร์มแบบทดสอบนะครับฟอร์มแบบทดสอบนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับคลิกไปตรงนี้ครับฟอร์มแบบทดสอบนะฮะจากนั้นคำถามแรกนะครับ ผมก็จะให้นักเรียนนะครับเลือกชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อตัวเองก่อนก็คลิกนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็นคำตอบสั้นนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้คำว่าชื่อสกุลนะฮะนักเรียนใส่ชื่อสกุลลงไปก่อนนะครับชื่อสกุลเป็นคำตอบแรกนะครับจำเป็นนะครับ จากนั้นนะครับก็เพิ่มคำถามเข้ามานะครับห้องหรือว่าชั้นเรียนนะครับ ชั้นนะครับชั้นโอเคนะครับสมมติว่าตรงนี้นะครับเป็นวิชาที่เราสอนนะครับม.1 นะครับแต่มีหลายห้องอย่างเงี้ยนะครับนี้ผมก็จะทำเป็นตัวเลือกนะครับ ชั้นม.1-1 นะครับก็คือม.1/1 นะครับ ชั้นนะครับม.1-2 อย่างเงี้ยนะครับผมจะใช้ขีดนะครับ ผมจะไม่ใช้ทับนะฮะใช้ม.1-2 นะฮะชั้นนะครับม.1 นะครับขีด3นะครับซึ่งว่าเรามี 3 ห้อง 4 ห้องก็เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยไปเพิ่มนะครับส่วนอื่นๆ เช่นเลขที่นะครับลองเพิ่มดูก็ได้นะครับเลขที่นะครับแล้วก็ตรงนี้ให้นักเรียนพิมพ์เองก็ได้คำตอบสั้นๆนะครับพอเสร็จในส่วนนี้นะครับ เราก็ไปเพิ่มส่วนหรือว่า section ก็เริ่มทำข้อสอบอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนนั้นก็ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วไม่พูดถึงนะครับ ผมจะพูดถึงการแยกนะครับว่าอ่ะถ้าเขาเลือกห้องหนึ่งจะให้ไปอยู่ชีตห้องหนึ่งเลือกห้อง 2 ไปอยู่ชีตห้อง 2 เลือกห้อง 3 ไปอยู่ชีตห้อง 3ทำยังไงนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ ออกแบบฟอร์มแบบทดสอบแบบนี้เสร็จนะครับ ให้ไปที่การตอบกลับครับ คลิกมาที่การตอบกลับ แล้วก็มาสร้างนะครับ Google Sheet ขึ้นมาตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ จากนั้นกดสร้างครับ พอได้ Google Sheet ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นฟอร์มแบบทดสอบตอบกลับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตอบแบบฟอร์ม1นะครับ ประทับเวลาชื่อสกุลชั้นเลขที่เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จนะครับเมื่อทำแบบนี้เสร็จเราจะแยกนะครับ แต่ละ นักเรียนนะครับ แต่ละชั้นไปที่ชีตต่างๆทำยังไง เราจะต้องมาเขียนสคริปต์ครับ ไปที่เมนูเครื่องมือครับ แล้วก็ไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ คลิกลงไปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์โครงการไม่มีชื่อนะครับ ผมก็จะคลิกเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อสคริปต์ว่านะครับสคริปต์ แยกห้อง สคริปต์แยกห้องก็แล้วกันนะครับ กดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ โอเคนะครับ เราได้ชื่อสคริปต์มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาเริ่มเขียนคำสั่งนะครับ โดยเริ่มจากการประกาศตัวแปรนะครับ var นะครับ var นะครับ ss นะครับ spreadsheet นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ spreadsheet app ตัวแรกเลย spreadsheet app นะครับ dot get นะครับ active spreadsheet ตรงนี้นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ อ้างถึงชีตก่อนนะครับ อ้างถึงไฟล์นะจริงๆแต่เขาเรียกว่าอ้างถึงไฟล์ก่อนนะครับ ไฟล์ที่เป็น Google Sheet ตัวนี้แหละนะฮะ จากนั้นต่อไปนะครับ step ที่2นะครับ ให้เข้าถึงชีตที่มันกำลัง เขาเรียกที่มันกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็คือว่านะครับ ss ย่อมาจากชีตนะครับ มีค่าเท่ากับ ss dot get active sheet active sheet วงเล็บเปิดปิดนะอ้างถึง ชีตตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ active sheet ตรงนี้ก็คือชีตนี้แหละ การตอบแบบฟอร์ม1เนี่ยหมายถึงนะครับชีตที่กำลัง active นะครับ ตอนนี้นะครับมีชีตเดียวนะฮะ พอเราอ้างถึงแบบนี้นะครับ ผมก็จะไปอ้างถึงนะครับ header นะมีค่าเท่ากับ header คือตรงไหนนะครับ header ก็คือส่วนนี้ครับ ประทับเวลาชื่อสกุลชั้นเลขที่นะครับ ผมเรียกว่า header เวลามันไปสร้างชีตใหม่นะครับ ผมจะให้มันเอาตัวนี้นะครับไปสร้างด้วยนะครับ ไปอยู่ในส่วนหัวชีตก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาข้อมูลลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปด้วยนะครับ ก็เลยเขียนสคริปต์ขึ้นมานะครับเอาตัวนี้ขอปิดก่อนนะฮะ ว่าสร้างตัวแปรชื่อว่า header ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น header นะครับก็คือชีตที่มัน active ก็คือ hs นะครับ ก็จะอ้างถึง hs นะครับ dot get range ก็คือเป็นเลือกช่วงเขาเรียกเลือกช่วงนะ get range นะครับและเปิดปิดนะฮะ ทีเนี้ยนะครับ range มันคืออะไรนะครับ ตัวเนี้ยผมก็จะระบุไปเลยนะครับ ก็คือ a1 นะครับ a1 ไปจนถึง D1 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะนะครับมีหัวนะครับมีหัวชีตเยอะๆเราก็ระบุไปให้มันครบเลยนะครับ ว่าเราจะเอาไปถึงคอลัมน์ไหนนะครับ แต่ตัวอย่างของผมเนี่ยมันถึงแค่นี้ผมก็จะอ้างถึงแค่นี้ก็คือ A1 ไปจนถึง D1 นะครับเขาเรียกว่าช่วงนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีกำหนดช่วงตัวนี้ให้ใส่เครื่องหมาย single quote ไปก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ A1 colon อย่างเงี้ยนะครับ D1 นะครับเป็นการเลือกช่วงแล้วนะครับ เนี่ย A1 ไปจนถึง D1 นะครับเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า header พอเราเลือกช่วงเสร็จเราก็ต้อง get ค่ามันออกมาก็คือ get value นะครับ value มันมีหลายค่าก็ value es แบบนี้นะครับวงเล็บเปิดปิดนะฮะ เมื่อเราดึงหัวมันมาแล้วนะครับ มาเก็บไว้ใน header นะต่อไปนะครับ ข้อมูลนะครับเมื่อมีการสอบนะครับหรือว่ามีการกรอกข้อมูลเราจะแยกเป็นยังไงเราก็ว่าครับตั้งชื่อว่า data ก็ได้นะครับ data นะครับมีค่าเท่ากับนะครับเอาตัวนี้มาเลยก็ได้นะครับ copy ตัวนี้มาเลยนะครับ พอ copy ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราต้องการข้อมูลเวลามันลงมาตรงนี้มันก็จะมาอยู่นะครับ มาหมดทุกค่าเลยนะแบบนี้ แต่มันมาอยู่ที่แถวที่2นะครับ เหมือนกับแถวที่ 1 เลยแต่มันเราจะไปเอาค่าแถวที่ 2 มาเป็น Data นะครับ เวลาที่มีการกรอกข้อมูลลงมาเนี่ย มันจะลงมาที่แถวที่ 2 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็แค่เปลี่ยนเป็น A2 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ไปจนถึง D2 นะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ หรือว่าจะเอาไปเขียนลงอีกชีตหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเนื่องจากว่านะครับ range get range ตัวนี้นะครับข้อมูลที่เราเลือกช่วงมันจะเป็น array 2 มิตินะครับ เราต้องการเอา ข้อมูลที่เป็น array มิติเดียว เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ระบุนะครับ พิมพ์เครื่องหมาย สี่เหลี่ยมก้ามปู array ขึ้นมาแล้วก็ใส่0นะครับ0หมายถึงนะครับ เอา ทำ array 2 มิติให้เป็นมิติเดียวนะครับ เพื่อจะเอาข้อมูลไปใช้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมาสร้างตัวแปรนะครับ var ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ห้องเรียนนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า room ก็แล้วกันนะครับ มันจะมี1/1 1/2 1/3นะครับเราก็ตั้งชื่อตัวแปรว่า room นะฮะ room นะครับมีค่าเท่ากับนะฮะ ห้องนะครับ ตรงนี้ถ้าดูในชีตนี้นะครับ ห้องของผมจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง C2 ไหมครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ C2 นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะระบุนะครับ ตำแหน่งมันได้เลยนะครับ ว่าเก็บค่านี้แหละนะครับ ไปเป็นห้องอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะก็จะต้องอ้างถึงเหมือนกันก็คือ sh นะครับ dot get range เหมือนกันนะฮะ get range นะฮะ วงเล็บเปิดปิดนะฮะ และระบุไปเลยนะครับว่าต้องการข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งนะครับ C 2อันนี้เขาเรียกว่าฟันธงไปเลยนะฮะ จากนั้นก็นะครับมันมีค่าเดียวนะครับก็ dot get value นะครับ dot get value นะฮะ จากนั้นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องมี s นะครับ value ตัวนี้เพราะว่ามันมีค่าเดียวนะครับ เอาตัว s ออกนะครับ room นะครับ ไปเก็บค่านะครับ เวลาที่เขาเลือกชั้นไหนมานะครับม1/1ม1/2 1/3นะครับ1/4ก็จะมาอยู่ช่องนี้แหละนะครับ C2 นะครับ แล้วก็ดึงค่าตัวนี้ออกมานะครับ ดึงไปทำไมนะครับ เพื่อจะเอาไปสร้างชีตใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งว่า new นะฮะ room นะครับ ห้องใหม่หรือชีตใหม่ก็ได้นะครับ new room หรือ new sheet ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ ss นะครับ dot get sheet by name นะครับ get sheet by name นะฮะ เราก็จะให้มันไปสร้างนะครับห้องตามชื่อที่เก็บมาจาก C2 ซึ่งเก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า room นะฮะ เราก็เอาชื่อนะครับห้องใส่ตรงนี้นะครับ room นะฮะให้ไปสร้างชีตตามชื่อนี้แหละว่าม1-1ม1-2หรือ1-3เอาไปสร้างตามนี้นะครับ เมื่อนะครับเอาไปสร้างเสร็จทำไงต่อผมก็จะมาเช็คก่อนนะครับ if นะครับ ถ้านะครับห้องใหม่นะครับ new room นะฮะ มันยังไม่มีนะครับมีค่าเท่ากับเท่ากับ null นะครับ null นะครับก็คือยังไม่มีห้องเลยนะครับในครั้งแรกเห็นไหมครับเนี่ยมันจะยังไม่มีนะครับมันจะยังไม่มีนะฮะ เราก็จะต้องให้มันสร้างขึ้นมานะครับเนี่ยถ้ามันยังไม่มีทำยังไงนะครับ ก็ปีกกาเปิดปิดนะครับกด enter ลงมานะครับ ผมก็จะให้มันสร้างนะครับก็คือให้ new room นะฮะ new room ก็ มีค่าเท่ากับ ss นะครับ dot insert insert sheet insert sheet นะครับให้ทำการแทรกชีตเข้าไปนะครับ ชีตชื่ออะไรก็ชีตชื่อ room นี่แหละนะครับ ที่เขากรอกเข้ามานี่แหละนะครับ insert ตัวนี้เข้าไปนะครับ พอ insert เข้าไปเสร็จนะครับ ก็ใส่หัวลงไปนะครับ ทีนี้ก็ new room อ่ะ new room นะฮะ dot นะฮะ get range นะครับ dot get range get range ก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้ก็คือ a1 นะครับ a1 ไปจนถึง d1 นะครับ ใส่หัวเดียวกันกับชีตตัวนี้นะครับเนี่ย ชีตตัวนี้มีหัวว่ายังไงนะครับ เราก็จะไปเลือกช่วงเดียวกันนะครับ แต่ไปเลือกในชีตใหม่นะครับ บอกว่าจะเอาตัวนี้ไปใส่เข้าไปนะครับในหัวชีตนั้นนะฮะ แล้วก็บอกว่า ตั้งแต่ A1 ไปที่1นะครับเหมือนเลยเหมือนกันกับต้นฉบับเลยนะครับ แต่ไปสร้างในชีตใหม่นะของห้อง room ใหม่เนี่ยนะครับ จากนั้นก็นะครับวิธีการใส่ค่าลงไปก็คือ dot set value นะฮะ Set value นะครับแต่ มันมีหลายค่าก็ให้มี s ด้วยนะครับ value เงี้ยครับ วงเล็บเปิดปิดขึ้นมานะครับและค่าที่เอาไปใส่ก็คือ header นะครับเนี่ย header นะฮะ เอาหัวไปใส่ในชีตนั้นนะครับ header จากนั้นก็ให้ new room เนี่ยนะฮะทำการนะครับบันทึกค่าที่เขากรอกข้อมูลลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบข้อสอบหรือกรอกข้อมูลอะไรก็ตามนะครับ เราก็สั่งให้เป็น append row นะครับ Append row นะครับวงเล็บเปิดปิดนะฮะ append row อะไรลงไปก็คือ data นะครับเนี่ยเอา data ที่เขากรอกเข้ามานะครับใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ control V นะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จนะครับพอข้อมูลนะฮะถูกกรอกลงมาตัวนี้นะครับ ข้อมูลถูกไปสร้างใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในการตอบแบบฟอร์มหนึ่งเนี่ยนะครับตรงนี้ให้เราลบทิ้งไปเลยนะครับ ลบทิ้งไปเลยเพราะว่าเราย้ายข้อมูลนะครับ หรือว่าเรา copy ข้อมูลตัวนี้ไปสร้างที่ชีตใหม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้แล้วก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าไม่อยากลบทิ้งก็ได้ก็มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแต่มันจะไม่สอดคล้องกับตัวนี้นะครับเพราะว่าเรา fix ตายตัวนะครับ เรา fix ตายตัวแล้วว่าข้อมูลมาลงแถวที่2เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นพอได้ข้อมูลเสร็จเราต้องลบทิ้งง่ายๆต้องลบทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สั่งให้ sh นะครับ sheet นะฮะตัวนี้ dot นะฮะ delete นะ delete row นะครับลบแถวนะครับ แถวที่เราจะลบคือแถวที่2นะครับก็ใส่เลข2ลงไปแบบนี้ แถวที่2ก็คือแถวนี้แหละนะครับเวลามีข้อมูลเสร็จก็พอมันถูก copy หรือว่าถูกไปสร้างชีตใหม่ก็ให้ลบทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือโค้ด มีแค่นี้มีแค่นี้นะฮะ เมื่อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับกดบันทึกครับ บันทึกเสร็จก็ทำให้ใช้งานได้ก่อนนะครับ โทษทีไม่ใช่นะครับ <laughs> สับสนกับ web app ต้องทำ trigger โทษทีนะฮะ มาที่ trigger ครับด้านซ้ายมือนะครับ ให้มันทำงานอัตโนมัตินะครับ trigger มาเพิ่ม trigger ครับ จากนั้นนะครับมาที่เมื่อเปิดเปลี่ยนเป็นเมื่อส่งฟอร์มนะครับเมื่อส่งฟอร์มเสร็จให้มันทำงานนะครับโค้ดนี้ แจ้งเตือนทันทีนะครับตัวอื่นก็ปล่อยว่างตามค่าปกติของมันไม่ต้องไปแก้นะครับแค่2จุดเมื่อส่งฟอร์มกับส่งแจ้งเตือนทันทีก็พอนะฮะกดบันทึกครับทีนี้นะครับกดบันทึก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เมื่อมีการนะครับเขียนสคริปต์นะครับ ที่จะเข้าถึงชีตต้องมีการ อนุญาตก่อนนะครับกดขั้นสูงนะครับไปที่แยกห้องไม่ปลอดภัยนะฮะอนุญาตนะครับอนุญาต เสร็จแล้วมันก็จะปิดสคริปต์ของเราโหลดซ้ำแล้วก็โหลดอีกครับ ถ้ามันไม่สำเร็จก็โหลดซ้ำนะครับ ถ้าไม่สำเร็จผมก็จะเพิ่มใหม่นะครับ จะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อส่งฟอร์ม แจ้งเตือนทันทีนะครับ บันทึกนะครับ เราจะต้องให้มันขึ้นแบบนี้ให้ได้นะครับแบบนี้ถึงจะเรียกว่าทำ trigger สำเร็จนะครับทำ trigger สำเร็จเรียบร้อยนะครับมันจะอัตโนมัติละ ทีนี้ผมก็จะมาทดสอบละนะครับว่ามันจะทำงานตามที่เราดีไซน์ไว้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับ ผมก็จะนะครับมาที่นะครับการทดสอบนะครับตรงนี้นะครับ คำตอบของคุณชื่อสกุลนะ สมชายนะครับ เรียนดีนะครับ ชั้นม.1/1 นะครับเลขที่1นะฮะ กดส่ง สวัสอบแล้วกดส่งนะครับก็มาดูที่ฟอร์มครับ เรียบร้อยไหมครับตัวนี้ถูกลบทิ้งไปแล้วนะครับแต่สังเกตข้างล่างสุดนะครับจะมีคำว่าม.1-1 อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ คลิกเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยจะมีข้อมูลสมชายเข้ามาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยเห็นไหมครับ เรียบร้อยอีกสักคนครับ ลองดูนะครับ สมชายไปแล้วนะครับสมปอง คนสวยม.1/2 คนละห้องดูนะครับตัวนี้เลขที่2นะครับกดส่งครับ มาดูที่ชีตครับเห็นไหมครับถูกสร้างม.1/2 ขึ้นมาแล้วสมปองเห็นไหมครับส่วนชีตหลักของเราก็จะถูกลบข้อมูลทิ้งเห็นไหมฮะ ยอดเยี่ยมเลยนะครับถ้าเป็นแบบทดสอบก็ไม่มีปัญหานะครับ หรือการกรอกข้อมูลอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับขอให้เรานะครับ เช็คว่าข้อมูลเรามีกี่คอลัมน์นะครับแล้วก็ทำให้มันตรงนะครับอย่างเช่นนะฮะ สมมุติว่านะครับผมไปเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับไปเพิ่มทำเป็นแบบทดสอบขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองทำดูให้ดูนะฮะ สมมติว่าไปลองทำเป็นแบบทดสอบขึ้นมาผมก็จะบวกคำถามขึ้นมานะครับ1บวก1นะฮะ มีค่าเท่าไร นะฮะ เท่ากับ โอเค1บวก1มีค่าเท่ากับ เท่าไร คำตอบนะครับก็จะมี1มี2 3 4โทษที2 2นะ3 4 4โอเคนะครับสมมติว่าเป็นแบบทดสอบก็แล้วกันนะครับ1เท่าไหร่ จากนั้นจำเป็นต้องตอบ เสร็จแล้วก็จะต้องมากำหนดตัวนี้รูปเฟืองนะครับทำให้เป็นแบบทดสอบ ตรงนี้นะครับสไลด์เป็นทดสอบจากนั้นไม่ต้องให้ดูถูกผิดมีแต่คะแนนอย่างเดียวให้ดูนะครับก็กดปุ่มบันทึกนะ พอกำหนดบันทึกเสร็จนะครับตัวนี้ก็ต้องมาเฉลยคำตอบว่าข้อไหนถูกให้กี่คะแนนให้1คะแนนนะครับ จากนั้นนะครับเฉลยข้อที่ถูกเสร็จสิ้นอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่ามีสัก2ข้อนะครับ2บวก2 2บวก2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราก็มาเฉลยนะครับตอนนี้เฉลยเป็น C ได้1คะแนนเหมือนกันเสร็จสิ้นโอเคอย่างเงี้ยนะครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับถ้าดูตามนี้เรากลับมาที่ตรงนี้เห็นไหมครับจะเห็นว่านะครับ ตัวนี้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับมันไม่ใช่ D1 นะครับตัว header มันจะต้องกลายเป็นนะครับ เป็น G1 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนโค้ดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนโค้ด header ต้องเป็น G1 เห็นไหมครับแล้วก็ต้องมาเปลี่ยน D นะครับเป็น G1 G1 ตัวนี้ก็ต้องเป็น G1 เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ G1 นะฮะ จากนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น G2 อย่างเงี้ยนะครับ A2 ไปถึง G2 นะครับเนี่ย A2 ไปจนถึง G2 เวลาเอาค่าไปนะครับ เนี่ยโค้ดตัวนี้เราก็ต้องมาปรับตามนะครับส่วนห้องนะครับห้องก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังเป็น C2 ชั้นเนี่ยนะครับที่เราจะแยกชีตก็ยังอยู่ตัวเดิมก็คือ C2 นะครับ นอกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรละมีแค่นี้เองนะครับที่เรามาปรับโค้ดเพิ่มนะฮะผมก็จะลองบันทึกดูนะครับ บันทึกดูนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาลองครับ ทำแบบทดสอบดูเนาะ สมมติว่าตอนนี้มันยังไม่เคยเกิดขึ้นผมก็จะลบทิ้งก่อนนะครับ ลบคำตอบทิ้งไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับยังไม่มีการสอบการอะไรขึ้นมาสักครั้งเลยนะครับครั้งแรกเลยนะครับผมก็จะมาลองนะครับสอบดูนะครับ ก็สมชายมาเลยนะครับ สมชายเรียนดี อยู่ชั้นม .1/1 1-1 นะครับ เด็กที่1ทีนี้สมชายก็มาสอบนะครับ1บวก1เป็น2 2บวก2เป็น4กดส่งปังนะครับ พอกดส่งเสร็จก็มาดูที่ชีตครับเห็นไหมครับ ชีตหลักก็จะถูกลบทิ้งแล้วนะครับแต่จะมาอยู่ที่นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เนี่ยปึ๊บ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 เห็นไหมครับเนี่ยก็จะมาที่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับนะฮะ ชื่อชั้นเลขที่นะครับนี่มาตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับคะแนนนะครับคะแนนมาอยู่ในช่องนี้ เนื่องจากว่าเราไปเขาเรียกอะไร เรามาสลับทำตอนหลังนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับเวลาเราต้องการคะแนนเราก็แค่นะครับมาเอาในช่องนี้นะครับซึ่งเวลาเราทำจริงๆเราต้องทำแบบทดสอบอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ทำให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยนะครับมาเฉลยมาคะแนนนะครับมันถึงจะอยู่ ถูกตำแหน่งมันเนาะตอนนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่อยากให้นะครับรู้วิธีการที่เฉยว่านะครับถ้าเราต้องการแยกชีตนะครับเมื่อมีการกรอกฟอร์มเนี่ยนะครับเราจะเขียนโค้ดยังไงก็ไปปรับใช้ได้หลายหลายแบบตามที่เราต้องการนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ